สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ HGD Plus Godzilla 05 นะครับ ก็จะได้ของช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วของมันออกเดือน 2 อันนี้เดือน 3 เนี่ยผมเพิ่งได้จับของ ก็ อยู่ที่ช่วงวิกฤตโควิดด้วยนะครับ การขนส่งก็เลยอาจจะ คลาดเคลื่อนไปบ้าง ปกติจากคลาดเคลื่อนประมาณ 15 วัน อันนี้ก็จะเพิ่มเป็นเดือนหนึ่งถึงจะได้จับของหลังจากที่ ของได้ออกวางจำหน่ายไปนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนสู้กับวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ ชุดนี้เนี่ยตัวที่น่าสนใจก็คือเจ้า Godzilla ปี 1991 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ยังไม่เคยทำในชุดไหนเลย แม้แต่ชุดเก่าก็ตามก็ยังไม่ได้ทำเจ้าตัวนี้ออกมา ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับของชุดนี้ มาพร้อมกับคู่ปรับ King Ghidorah ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ครับ เริ่มกันที่ Godzilla ปี 1991 ดูแล้วดูดีมีราศีจริงๆ ก็มาเหมือนเดิมครับ มาพร้อมกับฐานไดโอรามาแล้วก็เอฟเฟกต์ แล้วก็ เอฟเฟกต์กับไดโอรามาของชุดนี้ก็จะเป็น แบบต่อเหมือนแบบเสียบไว้กันหลุดเหมือนชุดก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตัวตึกเนี่ยก็คือยัง ไม่ซ้ำกับชุดไหนเลยนะ นะมีรูใต้ล่างเอาไว้เสียบกับ ฐานไดโอ เวลาขยับเขยื้อนจะได้ไม่ หล่นเวลาเราย้ายอะไรแบบเนี้ยเหมือนชุดก่อนหน้านี้ แล้วข้างๆก็มีรูให้เสียบ2รูนะ เดี๋ยวผมขอใส่กลับไปก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารูข้างๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวของฟิกเกอร์กันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเอาฐานเอาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปโฟกัสฐานด้วย โอเค ไหนดูหน้าหน่อยซิ ขอดูหน้าหน่อย ถือว่าทำได้ดีนะ ครั้งแรกของเจ้า Godzilla 1991 โครงหน้านี่ทำได้ใกล้เคียงกับในหนังเลยนะผมว่า เพราะว่า Godzilla นี่ดูจากโครงหน้าเลยนะ ถึงจะรู้แบบ หลักๆก็ดูจากโครงหน้าเลยถึงจะรู้ว่าแบบเป็นตัวมาจากปีไหนอะไรแบบเนี้ย เป็นการสังเกต ดูที่เป็นการสังเกตที่ง่ายในระดับหนึ่งอ่ะนอกจากสังเกตลำตัวแล้วก็มีโครงหน้านี่แหละ เพราะหน้าของเขาแต่ละปีนี่จะ แบบเหมือนเขาจะถูกออกแบบมาไม่ให้มันเหมือนกันเพื่อให้เราแยกแยะ ออกได้ดี เป็นไง ให้เท่าไหร่ดี ผมว่าก็ให้ผ่านนะตัวนี้ ครั้งแรกไม่ผิดหวังจริง สำหรับเจ้า Godzilla ปี 1991 ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด โดยรอบกันเลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla ปี 1991 นะครับ สวย สวยเลยสุดยอด ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นการที่เอามาทำเป็นครั้งแรกเลยของเจ้าปี 1991 ตัวเนี้ย ซึ่งไม่ทำให้ผมผิดหวังเลย ผมบอกเลยสำหรับชุดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนอยู่บนฐานไดโอรามาแล้วก็มีเอฟเฟกต์กันนะครับ พออยู่บนฐานแล้ว ทุกตัวเลยนะของพวก HGD Plus เนี่ย พออยู่บนฐานไดโอรามาแล้วมีเอฟเฟกต์เนี่ย สวยสวยแทบทุกตัวเลยต่อให้ทำมาแบบ figure ไม่ค่อยสวยขนาดไหนนะเพราะมีบางตัวก็ไม่ค่อยโดนใจแหละ แต่พอมาอยู่บนฐานแล้วมีเอฟเฟกต์เนี่ย เรียกว่าเพิ่มระดับความสวยขึ้นมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นคู่ปรับ ของ Godzilla ปี 1991 นะครับ ก็คือ King Ghidorah ปี 1991 นั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยเคยทำมาก่อนหน้านี้ด้วยนะ ในชุดเก่าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเลยครับ เดี๋ยวผมขอจัดพื้นที่สักหน่อย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฐานไดโอรามากับเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแกะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองแกะ ให้ดูฐานก่อน เดี๋ยวจะคุ้นหน้าคุ้นตาฐานเลย คือจะแกะออกยากนิดนึงนะ เนี่ย ฐานก็คือฐานไดโอเนี่ย ฐานเดียวกันเลยกับเจ้า Godzilla ตัวเมื่อกี้ Godzilla 1991 เมื่อกี้ ฐานเดียวกันเลย ผมก็สันนิษฐานว่าไอ้ที่มันเหมือนกันเนี่ย แล้วเจ้า Godzilla ฐานตัวเมื่อกี้มันจะมีข้างๆให้เสียบนะ มันก็คือฐานที่ใช้เสียบสายฟ้าของ King Ghidorah เนี่ยแหละ แต่คือเหมือนเขาแบบไม่อยากทำหลายรอบแล้วมั้งก็เลยปั๊มทีเดียวเลย ใช้2ตัวเลย ง่ายดี แต่ที่แปลกก็คือ เจ้า King Ghidorah ตัวเนี้ย ตรงใต้เท้ามันจะมีรูด้วยนะ ตรงใต้เท้าเนี่ยมันจะมีรูเอาไว้ เหมือนให้เราเสียบกับฐานนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวขอ ดูดีเทลรอบๆก่อนแล้วกัน ก็ถือว่า สวยนะ โอ้สีจริงๆนี่คือสีเรืองแสงมากนี่ไงเนี่ย รูตรงใต้เท้าเนี่ยเอาไว้เสียบกับพวกฐานไดโอเมื่อกี้ที่มันมีเนินขึ้นมา สีจริงๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือถ้าไม่ได้ดูผ่านกล้องเนี่ย ผมใช้กล้องโทรศัพท์อัดไง มันอาจจะไม่ค่อยแบบเห็นสีจริงๆเหมือนแบบใกล้เคียงกับสีจริงเท่าไหร่แต่ก็ได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าสีจริงๆมันนี่โอ้โห สีแสบตามากสีทอง ไหนขอดูหน้าหน่อย ก็การลงสีตรงตาก็จะเหมือนกับจุดลงไปจุดหนึ่ง เอ๋อก็ไม่เป็นไรก็ ให้ผ่านนะเพราะว่า detail นี่ได้เลย detail ใกล้เคียงกับในหนังเลยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ไง เนี่ยมันเอาไว้มาเสียบอย่างเงี้ยแหละ ตรงใต้เท้ามันอะ เพราะว่าเหมือนแบบมันจะถ่วงนะปีกมันจะถ่วง ปีกกับหางเหมือนมันจะถ่วงอะแล้วเวลาเราวางไว้หน้ามันอาจจะทิ่มลงไง เขาก็เลย เอารูใต้เท้ามาให้เสียบกับไดโอ จะได้ไม่ล้ม นี่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับตัวเก่าให้ดูนะ ตัวเก่ารุ่นชุดเก่าตัวจะโอ๊ะ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวตรวจสอบร่างกายก่อนเป็นไรไหม โอ้ไม่เป็นไรแค่ตกเมื่อกี้เองเดี๋ยวจัดใหม่ เดี๋ยวขยับตัวซ้ายหน่อยเดี๋ยวเพื่อนไม่เข้ากล้อง โอเคก็จะเป็นเปรียบเทียบกับ ชุด EX ของชุดเก่านะครับ โอเคเรามาดูรายละเอียดโดยรอบกันเลย ก็ ถือว่าเท่นะเท่เลย แต่ว่าผมลืมให้ดูรายละเอียดโดยรอบแบบตอนที่ไม่ได้อยู่บนไดโอรามาเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูแบบอยู่บนฐานไดโอรามา กับเอฟเฟกต์ไปก่อนครับ บอกเลยว่า ให้ผ่านเหมือนกัน สำหรับชุดนี้เจ้าตัวนี้เนี่ย ให้ผ่านเลยสวย สีก็ จัดจ้านดี โอเค นี่เรามาดูแบบไม่ได้อยู่บนฐานไดโอกันนะครับ ก็ไม่ได้อยู่บนฐานไดโอแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ก็อลังอยู่นะ อลังมากใช้คำว่า king ไม่อยู่บนฐานก็สวยได้ detail ให้ผ่านครับใกล้เคียงกับในหนังเลยเอามาวางคู่กับ Godzilla ปี 1991 เนี่ย สวย เข้าท่าเข้าที โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นเจ้า Mecha Godzilla ปี 1974 นะครับ เจ้าตัวนี้ก็ชุดเก่าก็เคยมีทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดใหม่กันก่อน โอเค ฐานไดโอ กับเอฟเฟกต์ เท่าที่ผมดูนะ ยังไม่ซ้ำ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูชัดๆเนี่ยยังไม่ซ้ำเลย ยังไม่ซ้ำกับตัว ชุดไหนนะ แล้วตอนแรกนี่ผมได้ ชิ้นส่วน ไม่เหมือนกันด้วยนะฐานไดโอไอตรงเอฟเฟกต์เมื่อกี้อันนี้ผมไปขอเปลี่ยนเข้ามา คนที่ผมซื้อด้วยเขาก็ใจดีนะให้เปลี่ยนก็ต้องขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเมกาเนี่ย ก็เหมือน เมกาชุดก่อนๆที่แบบไม่ค่อยลงสีอะไรมากนะมันเป็นสีเหล็กสีเมทัลน่ะ สีก็รายละเอียดก็ ต้องลงรายละเอียดดีๆอ่ะถึงสีจะลงไม่เยอะก็แต่ต้องลงรายละเอียดดี สำหรับชุดนี้ถือเป็นการปรับปรุงที่ดีมากเลยนะดีกว่าชุดก่อนหน้านี้ เดี๋ยวมันดียังไง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู นี่โอ้โหแต่ว่าไซส์นี่ <laughs> ค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะแต่ใกล้เคียงกับตัวขวามือเลยนะครับ ก็นี่เลยครับรายละเอียดของแต่ละ ชุดที่ผมเอามาให้ดู ก็สังเกตดูตรงส่วนหน้าอกกับตรงประมาณหน้าท้องละมั้ง ใกล้ๆเป้าอ่ะจะเป็นลงสีจุดสีเหลือง โอเคเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดโดยรอบกันเลยครับ สีจริงๆสีแสบตามากเลยนะ ลงสีเข้มคือแบบ โอ้โห ประมาณใกล้เคียงกับ คิงกิโดล่าตัวเมื่อกี้เลยอ่ะสีแบบ เรืองแสงพอกันเลย ก็นะเอามา พัฒนาลงสีใหม่ทำชุดใหม่มันก็ต้อง ให้ดีกว่าชุดเก่าอ่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปชมแบบตอนอยู่บนไดโอรามาแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบ เหมือนพงหญ้านะประมาณนะพงหญ้าสองข้าง ก็ซื้อมาก็สังเกตกันได้ดีๆนะครับเพราะว่าพงหญ้าซ้ายขวาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ มันจะปั๊มข้างล่างว่า D1 กับ D2 อ่ะระวังได้ซ้ำมาเพราะผมนี่ได้ซ้ำในซีนเลยนะ เป็นได้ D1 มา2ชิ้นแล้วมัน ประเด็นคือมันเสียบกับฐานไดโอไม่ได้ไงล็อกมันไม่ใช่ ล็อกมันคนละล็อกกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าเมกาลอนปี 1973 เป็นตัวสุดท้ายของชุดนี้แล้วนะครับ ก็ สวยเหมือนกัน เจ้าตัวเมกาลอนนี่ก็เคยทำออกมาชุดก่อนหน้านี้แล้วนะชุดเก่านะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนของฐานไดโอแล้วก็เอฟเฟกต์เลยนะครับ ก็ ฐานไดโอเนี่ยน่าจะเป็นฐานเดียวกันกับ เจ้าเมกากอซิลล่าตัวเมื่อกี้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ก็ยังไม่ซ้ำนะ มันอาจจะใกล้เคียงกับคริสตัลของ ชุด ที่มีสเปซก็อดซิลล่านะ แต่มันยังไม่ซ้ำนะมันเป็นคริสตัลคนละแบบกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว figure กันเลยครับ เป็นการลงสี ที่ละเอียดกว่าเดิมนะ เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ก็เมกาลอนท่าไม่มีอะไรมากครับ แต่การลงสีกับเพิ่มรายละเอียด ใช่การเพิ่มรายละเอียดเนี่ยละเอียดกว่าชุดก่อนๆนะ ละเอียดมากเลยโอ้ เดี๋ยวเหมือนขาจะหลวมๆแป๊บหนึ่ง เพิ่งต่อเมื่อกี้เลย โอเค โอ้ detail เนี่ย คือบอกเลยว่าผิวสัมผัสเนี่ยทำดีมากเลยนะพวกชุดใหม่ๆเนี่ยชุดหลังๆเนี่ย ผิวสัมผัสทำดีมาก เดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบกับชุดเก่าๆให้ดู ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห คือไซส์จะเล็กกว่าพวกชุดเก่านะ อันนี้เอามาจากชุด นี้น่าจะเป็นชุดที่8นะ เอามาจากชุด8ผมก็จำไม่ค่อยแม่นทุกชุดแหละ แต่ก็พอจำได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดโดยรอบแบบหมุนกันดีกว่าครับ คือจากที่เปรียบเทียบกันเมื่อกี้รายละเอียดหรือว่า detail ของเจ้าตัวนี้ ดีกว่ามากเลยครับ ทั้งการลงสีทั้งรายละเอียด การไล่รายละเอียดในผิวสัมผัส ถือว่าเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบอยู่บนฐานไดโอกับเอฟเฟกต์กันนะครับ โอ้โห อย่างที่บอก ทุกตัวของพวก HGD Plus เนี่ย เมื่อมาอยู่บนฐานไดโอพร้อมมีเอฟเฟกต์เนี่ย สวยงามทุกตัวเลยนะครับ เจ้าตัวนี้สำหรับชุดนี้ผมก็ให้ผ่านเลย ถือว่าเยี่ยม ชุดนี้ก็ ควรค่าแก่การเก็บนะ เยี่ยมไปเลย สวย โอเคครับ ครับ และนี่ก็เป็น HGD Plus Godzilla 06 นะครับ ก็ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ในการตัดสินใจในการเลือก อ้อจริงๆนี่เป็น 05 นะ ผมใส่ผิด ต้องขออภัยด้วย จริงๆชุดนี้เป็นชุด 05 ก็คือโดยรวมแล้วอ่ะให้ผ่านหมดเลย ตัวนี้ สวยหมด ทุกตัวของชุดนี้สวยมากๆ แล้วก็ ถ้ามีมารีวิวอีก ผมก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ชอบเก็บกาชาปองก็อดซิลล่าอยู่แล้วนะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างช่วงนี้เลยรีบทำคลิป ก็หาเวลาว่างมาทำคลิป โอเคครับ สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่